สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีค่อยบอกได้สิครับนะก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ก็ได้เห็นชาวบ้านนะครับ บ้านสอยศรีนะครับ โดยผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็พี่นิตยานะครับ นะครับ ได้ ออกมาอวยพรแล้วก็ได้มาทำ โต๊ะทำนั่นให้นะครับนะแล้วก็เป็นการ ร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านที่ มีต่อ พี่หนึ่งแล้วก็น้องเมย์นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดี เอฟ ซี ครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะก็ผมเห็นแล้วแหละเป็นภาพที่ ประทับใจเนาะเป็นภาพที่ พวกเราเราเราทั้งหลายประทับใจ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ สิ่งที่ดีเยี่ยมนะครับนะ ก็ไม่เป็นความผูกพันนะพี่ครับนะเป็นความผูกพันนะครับองค์ปู่ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ ก็สองปีนะตรงนั้น สองปีป่ะสองปี ที่ย้ายมานะครับมันก็เป็นความผูกพันระหว่างชาวบ้านนะครับ ชาวบ้าน สอสีนะครับ แล้วก็หลายๆหมู่บ้านจำปาดง เหนือจำปาดงใต้กุลคำนะครับ แล้วก็บ้านความเที่ยงนะครับ แต่ละหมู่บ้าน นะครับ ก็เป็น เป็นการ เชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็ ลุงช่างบ้านผักก็นะครับ มีกิจกรรมอะไรแกก็ไปช่วยเสมอ ไปช่วยตลอดนะครับ ในช่วงนั้นไปช่วยอ่า ชาวบ้าน นะครับ มีงานอะไรมีงานประจำปี มีงานกฐิน งานพระป่า ลุงช่างป้าเป็นผักนะครับ ไม่เคยขาดเลยนะครับ นะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านตอบแทนให้นะครับ เป็น ยูทูบเบอร์เชื่อไหมมีงานอะไรชาวบ้านไม่เคยขาดนะ งานองค์ปู่เนี่ยใครดูว่าชาวบ้านมาช่วยนะบึมเลยนะครับ นะชาวบ้านมาช่วยบึมเลย นะครับงานประจำปีองค์ปู่ ปีเนี้ย นะครับ เพราะว่า ยูทูบเบอร์มันน้อยแล้วนะครับพี่ครับนะยูทูบเบอร์มันน้อยแล้วก็ ผมเชื่อว่าชาวบ้านเนี่ยเขารักลานหลวงปู่นะ เพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยว ในโซนนั้นมันกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับ แล้วก็กระตุ้นอะไรมากมาย ให้ชาวบ้านใกล้เคียงนะครับ มีรายได้นะครับ มีรายได้เข้า เข้ามาที่บ้านนะพี่ท่านเข้ามาในชุมชน นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีชาวบ้านก็ พูดง่ายสิครับมันเป็นความผูกพันเนาะนะความผูกพัน นะครับ ดูก็ดูครับนะ ผู้ใหญ่บ้านน่ารักครับผู้ใหญ่บ้านทุกทุกหมู่บ้านเลยน่ารักครับ แล้วก็ ให้เกียรติลุงช่างป้าเป็นผักนะครับ ด้วยดีด้วยดีเสมอมานะครับ <coughs> มีอะไรก็จะคุยกันตลอดเวลามีงาน มีอะไรให้ช่วยเหลือกันนะครับ แกก็จะคุย ปรึกษากันหารือกันนะครับ ช่วยเหลือกันตลอด นะครับ เมื่อกี้ผมฟังคำหนึ่งจาก พี่นิตยานะครับนะ แกก็พูดขึ้นมาว่า เราเชื่อมั่นนะในตัวลุงช่างป้าแปลงผัก เราเชื่อมั่น ในความดีของเขา ครับเรา เราหนักแน่น นะครับ เราต้องหนักแน่นกับสิ่งที่ ป้าแปลงผักแก ลุงช่างแกทำ นะครับ ต้องหนักแน่น นะครับ แล้วก็ใครจะพูดอะไรใครจะเป่าหูอะไรนะครับนะ เขาก็ไม่สนใจนะครับเขาไม่สนใจ นะครับแล้วก็ แจ้ง เอฟ ซี นะครับเขาหนักแน่นกันมากๆนะครับนะเขาเขาประกาศชัดในหมู่บ้านเขา เขาฝากไปติดตามช่องพินิตยาชาแนลด้วยนะพี่ครับเป็นช่อง YouTube ของชาวบ้านนะครับที่สร้างขึ้นมา รายได้จากการทำ YouTube ก็จะให้นางรำนะแบ่งให้กับนางรำ สัดส่วนมากเลยดีกว่านะครับที่ที่ผมนั่นได้ นะครับก็จะมอบให้แก่นางรำนะครับก็เป็นสิ่งที่ ดีนะผมว่าสิ่งที่ดีนะ เป็นสิ่งที่โอเคสิครับนะ แบบเป็นไงสิกับสั่งสั่งของ เอา เอาเกี๊ยวให้ห้าสิบบาทจ้ะผสม เกี๊ยวห้าสิบ อ่ะมาต่อ มันเป็นฟาร์มผูกพันนะสิครับเนาะระหว่างชาวบ้านกับทุ่งนานะครับนะสองปีอ่ะอยู่ด้วยกันมาสองปีชาวบ้านมีอะไรก็มาช่วยตลอด <coughs> มีมีกิจกรรมนางรำ <coughs> ชาวบ้านก็มารำให้นะครับมี เอฟ ซี จ้างชาวบ้านก็มารำ นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ร่วมมาสองปีมันก็เป็นความผูกพันนะ ชาวบ้านหลายคนก็ใจหายที่พี่หนึ่งก็ต้องกลับไปดูแลลูกๆนะครับทุกท่านก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นสิ่งที่ดี นะครับเป็นสิ่งที่ ที่ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับสิครับนะก็ ก็ขอบคุณชาวบ้านนะครับที่ไม่ทิ้งนะครับลุงช่างกับป้าเป็นผักนะครับไปไหน ขอบคุณเลยนะครับนะขอบคุณมากๆเลย ที่อยู่ร่วมกันมานะครับไม่ทิ้งกันไปไหน นะครับก็ เป็นกำลังใจให้กันนะครับสู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกัน นะครับขอบคุณที่ยังยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ นะครับลุงช่างป้าเป็นผักนะครับ ไม่รู้จะ พูดคำไหนดีนะครับ นะครับก็ขอบคุณ นะฮะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะที่ท่านครับอันนี้ก็มาถึงบ้านเลยนะ ขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจ ที่ มี ดีต่อกันเสมอมา นะครับสี่เดี๋ยวผมเอาของลงบ้านก่อน อ่า นะครับก็ขอคุยกันสิแป๊บนึงนะ นะครับ มันก็เป็น เรื่องราวที่ประทับใจ นะครับเป็นสิ่งดีๆที่มีให้กันมา ระหว่างชาวบ้านกับชุมชนแล้วก็ลานหลวงปู่ นะครับมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ ผมเชื่อว่า หลายคนวันนี้นะครับจะไปร่วมงานกันเยอะผมเชื่อว่าชาวบ้านจะไปร่วมงานกันล้นหลาม เพราะว่าพี่เน่งกับน้องเมย์มาอยู่ที่นี่ก็ ก็พยายามเข้าหาชาวบ้านพยายามทำกิจกรรมให้ชาวบ้านจำปาดงเหนือจำปาดงใต้แล้วก็ หลายหมู่บ้านนะครับที่ทำกิจกรรมกันกับพี่เน่งน้องเมย์นะครับนะชาวบ้านก็ รักนะครับมากๆนะ นะครับก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ครับพิสูจน์ได้นะครับ เป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ไม่ต้อง อธิบายอะไรเยอะนะครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณ เอฟ ซี ครับวันนี้ก็เราติดตามคลิปได้ในทุ่งนาครับว่า กิจกรรมฟาร์มชื่นมืดฟาร์มประทับใจวันนี้ผมเชื่อว่าชาวบ้านหลายคนก็ต้องน้ำตาไหล นะครับผมเชื่อว่ามันเป็นความผูกพันเนาะเราอยู่กันมานะโหพี่เน่งอยู่มาสี่ปีอะ บุกเบิกอะนะ รุ่นบุกเบิกอะผมเชื่อว่า ความดีของเขาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ ชาวบ้านรัก นะชาวบ้านรักและเอ็นดู แล้วก็ แล้วก็รักมากขึ้นนะสิก็ไม่รู้จะพูดอะไรพี่นะคลิปนี้ นะครับไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดวนไปวนมาให้พี่เข้าใจว่าตอนนี้ชาวบ้านเขารักรักหลานหลวงปู่รักลุงรักป้านะครับ รักลุงรักป้าแล้วก็รัก หลายคนที่อยู่ร่วมกันมานะครับ นะก็โอเคพี่ครับนะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้พี่นะเราขออนุญาตลงคลิปก่อนขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจครับที่มีให้กันมานะครับวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับนะ เราผมก็รอติดตามนะติดตามชมคลิป ติดตามชม คลิปที่ทุ่งนา นะครับ กันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ